Lock it in just like that.
โอเคกราบสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel How to Spoil Channel ที่พูดมากกว่าสปอยอีกนะครับผมวันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าสามรั่วตัวป่วนนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปเนี่ย ช่วยกันกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ สำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเป็นอนิเมะที่มีทั้งหมด 12 ตอนนะคือแบบว่าโคตรฮาโคตรสนุกเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยไปหาดูก็ได้นะที่แอป Bilibili ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยไปเราไปรับชมตอนที่ 1 กันเลย Let's go เปิดเรื่องมาที่ตัวละครหลักของเรานะเป็นอาจารย์ผู้ชาย มีชื่อว่ายาเบะซาโตชินะผมจะเรียกว่ายาเบะเนาะเพราะว่าลิ้นผมเนี่ยมันชอบพันกันนะชาโตชิชาโตชิเนี่ยมันแบบมันพันกันตลอดเลยส่วนตัวละครผู้หญิงเนี่ยเป็นอาจารย์ที่มาใหม่เหมือนกันมีชื่อว่าคุริยามะไอโกะนะครับวันนี้เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยก็ทำงานวันแรกนะตัวของพระเอกเนี่ยก็เป็นครูประจำชั้นอยู่ที่ห้อง 6/3 นะ พระเอกเนี่ยก็วาดฝันไว้ ชะสวยหรูเลยว่า จะได้เจอ นักเรียนที่น่ารักของฉัน <laughs> แต่ว่าแน่นอนว่ามันไม่มีทางจะเป็นอย่างนั้นเมื่อ ชื่อเรื่องมันก็บอกว่าสามรั่วตัวป่วน <laughs> ชื่อเรื่องมันก็บอกว่าสามรั่วตัวป่วนถ้าไม่มีสามรั่วเนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้ <laughs> และนี่ ก็คือห้องเรียนของมันนะ ตัดภาพไปที่สงครามการต่อสู้ระหว่างเด็กประถม เด็กประถมทั้งหลายเนี่ยก็ สู้กับเด็กผู้หญิงคนนี้นะเด็กผู้หญิงเนี่ยก็สามารถตอบโต้เด็กผู้ชายทั้งห้องได้อย่างสูสีก็ตบเรียบมาดิน้องเนี่ยก็สุดยอดมากเพราะนี่มันคือสงคราม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันไม่ใช่สงครามซะหน่อย นี่มันเป็นการละเล่น อะไรเนี่ย อะไรเล่นที่อะไรมันไม่ใช่ งั้นเหรอ หนูขอโทษครับ <laughs> หนูขอโทษอ้าวมันไม่ใช่เล่นกันอย่างนี้เหรอ <laughs> ไม่ใช่มันไม่ใช่เล่นกันอย่างนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายกฎกติกาการเล่นนะ คือว่าเนี่ยมันจะ มีเก้าอี้ล้อมอยู่ข้างๆเนี่ยเห็นไหมให้ทุกคนเนี่ยไปนั่งใครที่ ไม่มีที่นั่ง ใครที่ไม่มีที่นั่งเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นผีแล้วคนที่เป็นผีเนี่ยก็ต้องกำหนดสิ่งที่ คนคนนั้นเป็นเนี่ยแล้วก็ให้ยืนขึ้นแล้วก็ สลับที่นั่งกันใหม่แล้วใครที่ หาที่นั่งไม่ทันเนี่ยก็จะมาเป็นผีแทนคนที่ไปนั่ง เข้าใจตรงนี้นะ แล้วน้องที่อาละวาดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสามป่วนนั่นเอง ซึ่งน้องแกเนี่ยก็เป็นน้องสาวคนกลางนะมีชื่อว่ามาอิรุฟุตบะนะเป็นแม่สาวที่โคตรจะแข็งแกร่งแล้วก็หื่นกับนมมากๆเลยและแน่นอน ว่ามีคนแรกก็ต้องมีคนที่สอง มีคนแรกก็ต้องมีคนที่สอง คนที่สองเนี่ยก็กำลังเหยียบหัวน้องฟุตบะอยู่นั่นเองนั่นก็คือพี่สาวคนโตสุด มิซึบะ <laughs> มิซึบะเนี่ยก็มีนิสัยแบบซาดิสนะแต่ว่า ลึกๆแล้วเนี่ยเธอก็เป็นห่วงน้องสาวของพวกเธอนะ และแน่นอนว่ามีสองก็ต้องมีสาม <laughs> มีสองก็ต้องมีสามคนที่สามเนี่ยก็นั่งโดดเดี่ยวเดียวดายดูหนังสือที่ดูเหมือนว่าจะอ่านหนังสือเรียนแต่ว่าความจริงแล้ว ไม่ใช่ <laughs> ไม่สปอยดีกว่านะว่ามันคือหนังสืออะไร ก็ อาจารย์ก็บอกว่าเฮ้ยเธอน่ะทำไมไม่เข้ามาเล่นกับเพื่อนเนี่ยยายตัวป่วนเข้ามานี่เลยนะน้องแกก็เดินเข้ามาแบบเหงาหงอย <laughs> แล้วก็เริ่มกันใหม่มาเริ่มกันใหม่ดีกว่า แต่พอเริ่มเนี่ยก็คือแบบอ้าวผีหาย <laughs> ผีหายไปไหนอาจารย์ก็บอกว่าก็นับเก้าอี้มาถูกตัวแล้วนี่นามันต้องเศษคนหนึ่งสิแน่นอนว่า ไม่ใช่ฝีมือของใครที่ไหน <laughs> พี่สาวคนโตสุดที่เอาไอ้หนุ่มมันมานั่ง <laughs> ที่เอาไอ้หนุ่มเนี่ยมานั่งแล้วก็หน้าตาของไอ้หนุ่มเนี่ยก็แบบ ดังเลยครับดังเลยครับ <laughs> นี่มันสาย M เต็มขั้นดีกว่าM กับ S มันสั่งไปก็ได้จะเหลือเกินนะ อาจารย์ก็บอกว่าเอ๊ะนั่นทำอะไรนะทำไมเพื่อนมานั่งอย่างนั้น น้องมิสบะเนี่ยก็พูดว่านะ <laughs> ควรจะดีใจนะที่ฉันนะยอมให้ นายนะเป็นเก้าอี้นะ <laughs> อาจารย์ก็บอกว่าไอ้มันไม่ใช่แล้วอาจารย์ก็ลุกขึ้นมานะแต่ว่านั่นก็คือแผนของเธอเธอก็ไปนั่งแทนที่อาจารย์เลยนะ <laughs> เธอก็ไปนั่งแทนที่อาจารย์เลยอาจารย์ก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันเจ้าเล่ห์กันไปแล้ว ทำอย่างนี้ได้ยังไงงั้นคนที่มีนามสกุลว่ามาอิรุเนี่ยให้ยืนขึ้นซะ <laughs> แล้วคนที่มีนามสกุลว่ามาอิรุเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็เป็นสามแฝดจอมป่วนของเรานั่นเองโอ้ทั้งสามคนได้ก็เบ่งพลังไงนะเบ่งพลังซุปเปอร์ไซย่าปล่อยสายตาอาฆาตใส่กันเหมือนจะฆ่ากันให้ได้เลย <laughs> เหมือนว่าจะฆ่ากันให้ได้เลยทางอาจารย์ได้ก็เฮ้ยนี่มัน อะไรเนี่ยบรรยากาศอะไรกันเนี่ย <laughs> แล้วน้อง มิซึบะอ่ะน้องมิซึบะเนี่ยก็ใช้แผนที่โกงนะนี่ฟุตบะนั่นอะไรนะแล้วก็วิ่งไปวิ่งจะไปนั่งเก้าอี้นะแต่ว่าน้องฟุตบะเนี่ยก็คว้ามับเขาให้ทำให้ล้ม ล้มแล้วอะไรต่อทุกคนเดา <laughs> แน่นอนว่าหน้าฟาดเก้าอี้เก้าอี้หักเลือดกำเดาไหล <laughs> คือแบบโอ้ นอนจมกองเลือดเลยและคู่ที่สองก็คือน้องฮิโตฮะกับไอ้เจ้าอาจารย์นะ <laughs> น้องฮิโตฮะเนี่ยก็เดินไปแบบชิวๆเดินไปแบบชิวๆเลยอาจารย์ก็คิดในใจ นี่ฉันจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้งั้นเหรอ ถ้าหากว่าฉันปล่อยให้เป็นแบบนี้เนี่ยนักเรียนก็จะไม่เกรงใจฉันนะ นักเรียนจะไม่เกรงใจฉันฉันจะต้องแสดงให้เขาเห็นถึงความน่าเกรงขามของอาจารย์ แล้วอาจารย์นี่ก็วิ่งไปวิ่งไปจะไปนั่งน้อง ฮิโตฮะเห็นอย่างนั้นก็จับหนังสือของเธอเนี่ยยัดหน้าอาจารย์เลย <laughs> ยัดหน้าอาจารย์เลย แล้วแน่นอนว่าหนังสือนั่นมันต้องไม่ใช่หนังสือเรียน <laughs> ดูจากหน้าอาจารย์ก็รู้แล้วหน้าอาจารย์เนี่ยเคิร์มมากๆเลยนะ <laughs> คือแบบโอ้นั่นมัน สาวในฝัน <laughs> ทำให้อาจารย์เนี่ยล้มน็อกหมดสติไปอีกคนหนึ่ง <laughs> จนต้องเข้าโรงพยาบาลไปแล้วก็ ต้องจำใจทำ การบ้านให้กับนักเรียนทุกคนเพราะว่าแพ้การแข่ง <laughs> คือแบบโอ้อะไรเนี่ยอะไรอนาถาชิบหายเลยอาจารย์กู <laughs> แล้วหลังจากที่จบเรื่องนั้นไปเรื่องใหม่ก็ยังไม่จบวันต่อมาเนี่ย สาวแฝดเนี่ยมันก็มาเล่นกับอาจารย์นะด้วยกัน เอาเชือกรัดคอ น้อง วิสุบะเนี่ยก็แบบเอ้ยอาจารย์ทำตัวให้สมเป็นอาจารย์หน่อยสิ ทำตัวให้สมเป็นอาจารย์หน่อยมาเล่นด้วยกันสิคุกเข่าสิ <laughs> ทางน้องฟุตบะเนี่ยก็ใสๆเหมือนเดิมเลยนะ <laughs> ส่วนน้องฮิโตฮะเนี่ยก็อยู่มุมห้องเหมือนเดิม <laughs> น้องฮิโตฮะเนี่ยก็อยู่มุมห้องเหมือนเดิมจากนั้นก็มีอาจารย์ไอโกะเนี่ยเดินเข้ามานะแล้วก็ทักทายทำให้อาจารย์เนี่ยต้องเดินออกไปแล้วก็ทำหน้าตาแบบเฮ้ยในที่สุดก็มีนางฟ้ามาสักที <laughs> อาจารย์เนี่ยก็ทักทายด้วยอาการเขินนิดหน่อยแล้วอาจารย์ไอโกะเนี่ยก็ถามว่าเอ๊ะนั่นมันอะไรเหรอทำไมเอาเชือกมามัดคออย่างนั้นนะอ๋อไม่ใช่หรอกครับนั่นมันเน็กไทนะ <laughs> นั่นมันเน็กไทนะแถข้างๆครูนะแล้วในขณะที่สองอาจารย์เนี่ยกำลังพูดคุยกันเนี่ยทางสาวๆจอมป่วนเนี่ยก็วางแผนเหมือนกันว่าอยากให้ทั้งสองคนเนี่ย สานสัมพันธ์กันจังเลยนะเพราะว่ามันโรแมนติกมากเลย <laughs> ก็เลยให้น้องฟุตบะเนี่ยคิดแผนนะคิดแผนคิดติ๊กตอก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 พัว <laughs> แตกสมองแตกเลยคือแบบคิดไม่ออก <laughs> คือแบบน้องแกคิดไม่ออกเลย จนต้องให้น้องฮิโตฮะเนี่ยเป็นคนจัดการนะน้องฮิโตฮะเนี่ยก็แบบปิ้งขึ้นมาเลยก็คนมาฉลาดมันไม่เหมือนกับมึงหรอกอีฟุตบะ <laughs> อีฟุตบะมึงมันโง่ไง น้องแกเนี่ยก็คิดแผนเลยนะก็แน่นอนว่าอาจารย์ไอโกะเนี่ยเป็นอาจารย์พยาบาลใช่ปะเราก็ต้องทำลายไข่ <laughs> ทำลายไข่ของอาจารย์ อาจารย์อะไรวะ <laughs> อาจารย์อะไรวะอาจารย์ผู้ชายเนี่ยทุบไข่ซะแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยก็ จะพาอาจารย์เนี่ยไปหาอาจารย์ไอโกะที่ห้องพยาบาลนะแล้วก็ เปิดกระเจียว <laughs> เปิดกระเจียวเนี่ยอัน ใหญ่ยักษ์เนี่ยให้กับอาจารย์ดูอาจารย์เห็นแล้วก็จะถูกใจอีกว้าวอะไรเนี่ยว้าว <laughs> อาจารย์เนี่ยก็จะว้าวมากๆเลย จากนั้นเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยก็จะร่วมหอลงกันและนี่ก็คือแผนการของเด็กป .6 <laughs> และนี่คือแผนการของเด็กป .6 มึงคิดได้ไงเนี่ย <laughs> คือแบบไอ้เหี้ยเอ้ยงงมากเลยนะ จากนั้นเนี่ยอาจารย์ไอโกะเนี่ยก็เดินไปอาจารย์ก็กลับมาคุยกับเด็กๆนะแต่ว่าทั้งสองคนทั้งสามคนที่คิดแผนกันไว้แล้วเนี่ยน้องฟุตบะของเราเนี่ยก็ไม่รีรอที่จะใช้ท่าไม้ตาย <laughs> ทีมเข้าไปที่ไข่ของอาจารย์แต่ว่าอาจารย์ก็หลบได้ <laughs> แต่ว่าอาจารย์ก็หลบได้อาจารย์ก็เลยเอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเฮ้ยเอ้ยถ้าโดนไปเนี่ยตายเลยนะเนี่ย <laughs> โดนไปเนี่ยตายเลยนะวิ่งไปดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว แต่ว่าทั้งสามคนเนี่ยก็หาได้หมดความพยายามไม่น้องฮิโตฮะเนี่ยก็กำลังวางแผนอยู่ข้างล่าง <laughs> โดยการเอาไม้ที่อะไรนะมันเหมือนกับไม้สนุกมากกว่าไม้ที่สอนนะ <laughs> ก็จะแทงเข้าไปที่ไข่แต่ว่าอาจารย์ก็สังเกตเห็นแล้วก็ลบออกมาได้ซะก่อน <laughs> แต่ว่านั่นก็เป็นแผนนะที่น้องฟุตบะเนี่ยจะเข้ามาสอยอีกทีหนึ่งแล้วก็ต่อยขึ้นไปแต่ว่าอาจารย์ก็หลบได้นะนั่นก็เป็นแผนอีกทีหนึ่งก็มีน้องมิซึบะเนี่ยอยู่เตรียมวางแผนไว้อีก3ชั้นเป็นแผนที่ซับซ้อนมากๆเลยแต่ว่าอาจารย์ก็หลบได้อีกแล้ว อาจารย์เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยฉันอยู่ไม่ได้แล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรกันฉันต้องหนีแล้วอาจารย์เนี่ยก็วิ่งไปวิ่งไปแล้วก็ไปเจออาจารย์ไดโกะที่กำลังหาแว่นอยู่ด้วยกันคานออกมาจากห้องนอกห้องคือแบบมาหาทำไมนอกห้องเนี่ย <laughs> อาจารย์เนี่ยก็วิ่งไปโดยไม่ได้สังเกตแล้วก็ตามพั่วเข้าไปแตกเป้ง <laughs> แตกเป้งเลย <laughs> เกือบแตกเหมือนแก้ว น็อกดาว <laughs> น็อกดาวแบบนับสิบไม่ตื่น <laughs> จากนั้นเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยก็เลยพาอาจารย์กับอาจารย์ไอโกะเนี่ยเข้าไป แล้วก็บอกว่านี่อาจารย์ไอโกะคะ ช่วยรักษาหว่างขาของอาจารย์ของพวกเราให้ทีสิ แล้วสิคะอาจารย์เปิดกางเกงทอกระเจ้า ให้กับอาจารย์ไอโกะดูสิคะ นี่มันโอกาส <laughs> นี่มันโอกาสนี่นะแต่ว่าอาจารย์ ก็เลยถอดเข้าไปถอดแล้วก็เปล่งแสงมีแสงแห่งศีลธรรมที่บังไว้ถ้าไปบังนี่กูน่าจะอุจจาตามากเลย <laughs> อาจารย์ก็ด้วยความมองไม่เห็น <laughs> ด้วยความมองไม่เห็นนะก็เลยเอ๊ะไหนซิดูไหนซิอ๋อเด็กคนนี้เนี่ยประมาณป.4 นะ <laughs> ประมาณป.4 สินะทำให้อาจารย์ของผู้ชายของเราอย่างของเราเนี่ยก็แบบ น็อกดาวน์ไปเลย <laughs> น็อกกว่าเมื่อกี้นี่อีกน็อกแบบหมดอะไรแต่อยากแล้ว <laughs> คือแบบผมดูจอเนี่ยผมคิดเลยนะไอ้เชี่ย <laughs> คือแบบโคตรปั่นเลยอ่ะ <laughs> หลังจากที่จบเหตุการณ์นี้ไปเหตุการณ์ต่อไปอีกนะนั่นก็คือวันต่อมาเนี่ยอาจารย์เนี่ยก็เอาหนูแฮมสเตอร์เนี่ยมาให้กับนักเรียนเลี้ยง เรานักเรียนเนี่ยก็ถูกใจกันมากๆเลยนะ <laughs> โดยเฉพาะน้อง น้องอะไรนะน้องฮิโตฮะน้องฮิโตฮะเนี่ยก็แบบโอ้นี่มัน น่ารักคาวาอี้ <laughs> นักเรียนเนี่ยก็ถามว่าอาจารย์คะแล้วเนี่ยมันมีชื่อหรือยังคะ มันมีชื่อหรือยังน้องฟุตบะเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่ายังไม่มีชื่อนะแล้วน้องฟุตบะเนี่ยก็บอกว่างั้นเอาชื่อนี้เป็นไงล่ะคะ ชื่อหน้าอก <laughs> หน้าอกคิดได้ยังไงไม่เอาอะไรเนี่ยแต่ว่า เพื่อนๆเนี่ยก็รู้สึกเอ๊ะทำไมเป็นหน้าอกล่ะก็ดูดิดูจับที่หางมันสิมันดูเหมือนกับหัวนม <laughs> มันดูเหมือนกับหัวนมไหมน่ะ ฮิโตฮะลองจับดูสิฮิโตฮะก็ลองจับดูโอ้จริงด้วยนะ <laughs> จริงด้วยนะเหมือนจริงด้วยแล้วหน้าของเจ้าแฮมสเตอร์ได้ก็แบบโอ้ลุกอีกครับลุกอีกครับถูกใจมาเลยครับ <laughs> สุดท้ายมันก็เลยได้ชื่อน้องหัวนมไป <laughs> มันก็เลยได้ชื่อน้องหัวนมไปทุกคนก็เรียกว่าหัวนมหัวนมไปเลย <laughs> จากนั้นเนี่ยก็ มันก็อยู่กับน้องฮิโตฮะเนี่ยตลอดเวลานะทำให้น้องฮิโตฮะเนี่ยร่าเริงมากๆเลยแต่ว่าตัดภาพไปวันต่อมาวันนี้เนี่ยน้องฟุตบะเนี่ยก็เดินเข้ามาหาอาจารย์แล้วก็บอกว่า อาจารย์คะ คือว่าหัวนมของหนูมันแปลกๆรู้สึกแปลกๆอาจารย์ก็แบบว่าเอ๊ะทำไมล่ะทำไมมันถึงรู้สึกแปลกๆอ๋อจากนั้นเนี่ยน้องฮิโตฮะเนี่ยก็เดินเข้ามานะอ๋อหัวนมนี่สินะ <laughs> คือแบบหัวนมนี่สินะ กูก็คิดมากแล้วก็หัวนมนี้มันไม่ค่อยร่าเริงเลยมันไม่ค่อยร่าเริงเหมือนเมื่อก่อนเลยอาจารย์ก็บอกว่าอ๋อสงสัยเป็นเพราะว่าเปลี่ยน สถานที่ใหม่นะมันก็เลยไม่ค่อยร่าเริงเนาะโอเค เข้าใจตามนี้นะไอ้มันไม่ค่อยร่าเริงน้องแกก็แบบจ่อยเลยนะแบบเอ๊ะไม่ค่อยร่าเริงเป็นไรเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าคงเป็นเพราะที่ เปลี่ยนสถานที่ใหม่แล้วก็ โดนจับโดนอะไรบ่อยๆนั่นแหละน้องก็แกน้องฮิโตฮะเนี่ยก็แบบว่า ปล่อยรังสีอาฆาต <laughs> เป็นเพราะฉันกันเหรอ <laughs> น้องแกได้ก็ดูเหมือนว่าโอ้จะแบบ จะรักมากเลยนะน้องแกได้แบบจะรักหนูแฮมสเตอร์มากเลย <laughs> คือแบบน้องแกรักมากก็แบบห้ามแตะนะ อาจารย์ก็บอกว่างั้น เอาไงดีนะ แต่ภาพไปวันต่อมาเลยแล้วกัน <laughs> คิดไม่ออกแล้วแต่ถ้าวันต่อมาเลยแล้วกันวันต่อมาเนี่ยน้องหนูแฮมสเตอร์เนี่ยก็เข้าก็นั่งอยู่ <laughs> ที่ตอกเล็กๆของน้องนะ <laughs> เราเพื่อนๆเนี่ยก็จะเข้ามาดูรวมถึงฟุตบะด้วยแต่ว่าน้องฮิโตฮะเนี่ยก็ด้วยความรักหนูแฮมสเตอร์มากๆเลยก็แบบห้ามนะห้ามเข้ามาแตะนะ <laughs> น้องฟุตบะเนี่ยก็กำลังจะเถียงเลยนะหนูแฮมสเตอร์เนี่ยมันเป็นของทุกคนนะช่วยเขาดูด้วยสิน้องฮิโตฮะเนี่ยก็เลยจับหนังสือโป๊ยัดหน้า <laughs> อู้นั่นมันหน้าอกแล้วก็ ชุดพยาบาลโอ้เฮ้ยหน้าต่อไปสิหน้าต่อไปสิฮิโตฮะเร็วๆสิ <laughs> เพื่อนๆที่เห็นอย่างนั้นก็เอ๊ะอะไรนะทำไมฟุตบะถึงถูกจัดการง่ายจังหรือว่าคนที่แข็งแกร่งที่สุดในสามแฝดเนี่ยจะเป็นตัวของฮิโตฮะกันเหรอ จากนั้นเนี่ยน้องแกก็ ตัดภาพไปตอนที่ น้องแกไปปรึกษาอาจารย์ก็แล้วกันน้องแกเนี่ยก็หาทางโผล่ตามปกติไม่น้องแกเนี่ยอยู่ใน <laughs> อะไรนะใต้โต๊ะของอาจารย์ ตอนที่อาจารย์กำลังคุยกับอาจารย์ไอโกะอยู่น้องแกก็โผล่มาด้วยความร้อนสุดๆ <laughs> ด้วยความร้อนสุดๆเนี่ยก็แบบอะไรเนี่ย <laughs> น้องแกโผล่มาอาจารย์ไอโกะได้ก็แบบว่าโอ้อาจารย์โรคจิตนี่นะ <laughs> น้องแกก็บอกว่ามีอะไรจะปรึกษานะแล้วที่น้องแกจะปรึกษาเนี่ยก็แบบว่า น้องแกเนี่ยก็ไปบอกเพื่อนๆเลยว่าฉันน่ะจะเอามันไปเลี้ยงที่บ้าน <laughs> ฉันน่ะจะเอามันไปเลี้ยงที่บ้านเพื่อนๆเนี่ยก็แบบว่าไม่พอใจเลยนะ ตอนนั้นเนี่ย <coughs> อาจารย์ไอโกะก็เดินมาพอดีแล้วก็ได้ยินบทสนทนาที่เกี่ยวกับหัวนม <laughs> ก็คือหัวนมของน้องอะไรนะ <laughs> หัวนมของน้องฮิโตฮะนั่นแหละก็เป็นเจ้าหัวนมนั่นนะ <laughs> ก็เป็นเจ้าหัวนมเนี่ยแหละเพื่อนๆก็บอกว่าอะไรนะทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะเจ้าหัวนมมันเป็นของทุกคนนะหัวนมน่ะฉันก็อยากจับมันกันนะฉันก็จะอยากเล่นกับมันกว่านี้หน่อย <laughs> ฉันก็อยากเล่นกับมันกว่านี้หน่อยฉันก็อยากจะขยี้หัวนมเหมือนกัน <laughs> น้องแกก็บอกว่าไม่ได้นะนี่มันหัวนมของเธอก็พวกนายเล่นไม่ระมัดระวังเลยชอบเล่นแรง <laughs> พวกนายน่ะมันชอบเล่นแรงนี่นะฉันไม่ให้เล่นหรอกนะนี่มันหัวนมของฉัน นะแล้วน้อง มิซึบะเนี่ยที่ดูเหมือนว่าจะมีความโตขึ้นมานิดหนึ่ง <laughs> มีความโตขึ้นมาตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในร่างซาดิสนะ <laughs> ก็แบบเอ้ยงั้นเรามาแบ่งกันดูแลเป็นไงล่ะเอาสลับวันกันอย่างนี้เป็นไง <laughs> ทุกคนก็เห็นด้วยนะแล้วอาจารย์เนี่ยก็บอกว่านี่ฮิโตฮะจังเนี่ยก็ควรเชื่อใจเพื่อนให้มากกว่านี้หน่อยนะ <laughs> ทุกคนก็บอกว่าได้ไหม ได้ไหมจากนั้นเนี่ยเจ้า หัวนมเนี่ยก็ตั้งขึ้นมา <laughs> เจ้าหัวนมเนี่ยก็ยืนขึ้นมานะแล้วทุกคนเนี่ยก็เฮกันใหญ่เลยโอ้เจ้าหัวนมมันยืนแล้วแล้วก็วิ่งเข้าไปนี่ ฮิโตฮะจังฉันขอจับหัวนมของเธอหน่อยได้ไหม <laughs> ฉันขอจับหัวนมของเธอหน่อยได้ไหม น้องฮิโตฮะเนี่ยก็บอกว่า โอเคก็ได้จับนิดนึงนะ <laughs> โอเคก็ได้ แล้วเนี่ยทุกคนก็เย้ดีใจแล้วได้จับหัวนมแล้วในที่สุด หัวนมเนี่ยก็จะได้จับแล้วนะในที่สุด <laughs> ในที่สุด <laughs> อาจารย์เนี่ยก็กำลังจะเดินออกไปนะเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยก็ เข้าใจกันแล้วนะอาจารย์เนี่ยก็จะเดินออกไปนะแล้วก็ไปเจอกับอาจารย์ไอโกะ <laughs> ที่กำลังแอบฟังอยู่อาจารย์ไอโกะเนี่ยก็เข้าใจผิดแบบไปมหันเลย <laughs> นี่มันห้องเรียนโรคจิตห้องเรียนลามกนี่นะอาจารย์ลามกไปแล้วงงแงงงแง <laughs> แล้วก็จบไปสำหรับตอนที่1นะครับผม <laughs> คือแบบเหี้ยเอ้ยมึงจะปั่นไปไหนเนี่ยมึงจะรีบปั่นไปไหนคือแบบ <laughs> ทุกคนเนี่ยต้องติดตามนะสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวก็คิดว่าน่าจะมีตอนที่2อัปเดตออกมาเนาะคือแบบมันครบแล้วแหละมันมีทั้งหมด12ตอนแล้วมันอัปเดตจบแล้วแต่ว่าผมเนี่ย <laughs> หมายถึงผมเนี่ยเดี๋ยวจะอัพลงเรื่อยๆเพราะว่าผมชอบมากเลยอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยแต่ว่าผมจะทำแบบ ตอนยาวๆเลยมันก็ไม่ได้ มันทำไม่ได้เพราะว่าอุปกรณ์มันไม่พร้อมเท่าไหร่เนาะ แล้วก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่หลงเข้ามาดูเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์นะกดไลค์เป็นกำลังใจ แค่1 Subscribe เนี่ยก็เหมือนกับ100กำลังใจแล้วนะผมแบบ ผมกินข้าวแล้วก็ยิ้มได้ทั้งวัน <laughs> งั้นวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันบ๊ายบายครับ